เต็มใจให้หลอก นอกช้ำใน ที่รินรถใจ เขาหลอกใช้ ก็รู้ ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ ช้ำหรือเปล่าคิดดู
เพลงนี้สงสัยบ่ถึกใจบ่มีเงินมาเลย
เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดิน เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน เขาจะเมินไม่ว่า รักเขามากเราก็ให้เขาหมด เหลือแต่หยดน้ำตา หัวใจวิว เสียว่า เราเกิดมา ใช้เวร ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่
อยากให้ลูกเคยร้องฟังจักท่อนนะ
หนูชื่นชอบ
วันนี้เป็นวันของ
หนูชื่นชอบพี่ลินพี่ลินบอกว่าทำไมถึงตาม AB ไปตลอดพี่ลินบอกว่า ทำไมแกให้ทิปให้มาลัยน้องๆเนาะให้เราด้วยแกบอกว่าตั้งแต่แกตามเรามาเงินแกไม่เคยขาดมือ แล้วมันเหมือนแบบทำอะไรก็ไม่ติดขัดลูกน้องก็ไม่มีปัญหาเมื่อคืนหนูคุยกับพี่ลิน หนูก็เลยว่าแบบอุ๊ยหนูขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆที่มาตามแล้วก็เหมือนมาทำบุญเนาะมาทำบุญกับแอนมาทำบุญกับน้องๆอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกคนเหมือนกันเลยบ้าน AB ไม่ได้เจาะจงว่าสิให้ตะบอยศิริชัยหรือให้แอนอรดีก็ยังให้น้องๆบางคนเงิน20
ใช่ใช่เหมือนกัน แม่นค่ะ
บาทเงิน100 บาทมันมีค่ามากกับหลายๆคนคือบางคนเป็นแดนเซอร์
ค่ะ
เป็นคอนบอยเป็นนักดนตรีคนมองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
นะครับแค่เขาได้20 บาทมีเงินซื้อน้ำมันก็เป็นกำลังใจมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะไม่หยุดอยู่แค่นี้เขาต้องสู้ไปตลอดเพราะเขามีกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากพี่ๆคอยเติมเต็มให้นะครับทีนี้ผมกับสำหรับบอยกับแอนมาถึงวันนี้ก็อยากจะบอกว่า
ค่ะ
คือมัน เขากับค่อนข้างที่จะแข็งแรงกับสิ่งที่เราสู้มาขอให้เรามีงานเหตุมีรายได้จากการทำงานของเรามีรายได้มาเลี้ยงลูกน้องส่วนมาลัยรางวัลน้ำใจหรือสิ่งของต่างๆหมู่ผมบอกเคยที่จะ อยากได้ของแฟนคลับเลยตอนนี้นะครับขอแค่ว่าให้ทุกคนสนับสนุนถ้าไปหากันได้ก็ไปถ้ากดแชร์ได้ก็กดถ้ากดไลค์ได้ก็กดแล้วก็ให้กำลังใจคอมเมนต์มันคือพลังที่สำคัญที่สุดที่มากมายกว่าคำว่าเงินทองสิ่งของที่เขามอบให้กันเพราะว่าพี่น้องมอบให้จนเราได้มีโอกาสทำบุญซึ่งงานบุญเนี่ยแอนอรดีกับมีความฝันว่ามือหนึ่งคันมีเงินมีทองแล้วตอน คุณตาสิอันนี้คือเพื่อนบอกกับผม ตอนตารุ่นตายตอนนั้นก็ยังลำบากอยู่ บ่มีเงิน จัดงานก็จัดงานกันแบบธรรมดาก็เลยว่าเมื่อใดที่ลืมตาอาปากได้หาเงินได้ก็อยากเฮ็ดบุญกฐินให้พ่อใหญ่ แล้วก็ให้ยายเฮาได้เห็นให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นว่าเมื่อนี้เฮาเฮ็ดได้แล้วพี่น้องปรบมือให้แอนอรดีแน่ ก็ได้กำลังใจจากพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่าน นะครับ ก็ถือว่าได้มาเอาบุญร่วมกัน
มื้อนี้ดีใจค่ะดีใจเว้าบ่ออก นะคะก็ ขอให้พี่น้อง มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆเช่นเดียวกันนะคะ พี่บอยสักเพลงค่ะ
เอาไมค์ตัวนั้นมามันจะร้องเพราะ